สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดขนมไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางขนมไทยเปิดหัวเลยเนาะพี่น้องเนาะไผรอเบิ่งแต่ขนมลาวแล้วขนมไทยมาแล้วพี่น้องคะสำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะเด่นดีขนมไทยสิบล่างสูตรใหม่เด้อว่าซั่นแอดหนูน้ำแล้วว่าเนาะงวดที่แล้วเข่าสามนะคะงวดนี้หนึ่งสองหกสิบล่างแอดหนูน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิงแอดไพคนถามว่ายายไพว่าสั้นสามตัวบนแอดไพมาบองงวดที่แล้วเกือบแตกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิงค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองเจ็ดหก สามเจ็ดหก สี่เจ็ดหก สองแปดหก สามแปดหก สี่แปดหกสำหรับแนวทางของแอดไพเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิงค่ะเบิงตะขนมลาวมาเบิงขนมไทยเพิ่นบอกว่าสามตัวบนแปดหกสาม สองตัวเทิงหกสามข้างล่างเก้าหนึ่งสองหกนะคะเน้นเน้นผู้ใดงบหน่อยก็จวดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไปโหลดเดอร์ว่าซันเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะแอดฟินิกบอกว่าขนมไทยงวดนี้เด่นหกกับเจ็ดว่าซั่นเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าหกมากก็สิเป็นหกหนึ่งหกสี่หกห้าถ้าเจ็ดมาเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดกับสองสามพะนะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เต๋าเด่นบนเด่นเจ็ดนะคะสามตัวเน้นคือหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวร่องหนึ่งเจ็ดสามตัวกันหนึ่งเจ็ดแปดเน้นเน้นคือสองตัวเน้นไอสังเกตดอกจันเด้อพี่น้องอ่าดอกจันเพิ่นจะสองตัวก็คือเน้นแห้งคือเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเป็นตัวร่องแล้วก็เจ็ดแปดเป็นตัวกันต่อไปเลยค่ะอันนี้ผู้รับที่มีที่มาว่าสั้นสามแปดหนึ่งกับสองเจ็ดว่าสั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแอปกัปตันบอกว่าเด่นบนตัวเดียวแขนๆคือสามว่าสั้นเนาะต่อไปเอามาเบิ่งค่ะบอติดบนเลขบอติดบนพนาพี่น้องสำหรับแนวทางเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะศูนย์กับหนึ่งว่าสั้นพี่น้องค่ะบอมาบนดอกว่าสั้นเพิ่นว่าต่อไปเลยค่ะอ่ามาเบิ่งค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางกาแฟไทยนะคะงวดที่แล้วหนึ่งสี่ห้างวดนี้หนึ่ง เอ้ยสองหกแปดนะคะพี่น้องน่าลุ้นมากเพราะว่าจะเบิดปีหกแปดแล้วเนาะพี่น้องย่านอยู่ย่านมาหกแปดอยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เพิ่นเอาจับแนวทางอ่าสัญจรกำแพงไปเอากับเอาเอาสามแนวทางเนาะค่ะมีเอาแอดลาเดนกับแอดทันนี่มาจับมัดโฮมกันนะคะได้สองตัวแขนแขนข้างเทิงนะคะหกเก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดหกและเจ็ดเจ็ดยายไพ่จือบ่ได้แล้วเด้พี่น้องว่ายายไพ่ลงเลขตัวใดให้เดี๋ยวมื้ออื่นสิสรุปให้สองตัวเจาะเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี่สูตรล่างว่าซั่นงวดที่แล้วมาบนพะนะงวดนี้หาหกหาหนึ่งหกหกหกหนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดวิดขนมไทยว่าซั่นงวดที่แล้วสามเจ็ดงวดนี้สี่สองกับสี่สามขนมไทยสายใต้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วสามเจ็ดเจ็ดสามงวดนี้หกหนึ่งหนึ่งหกกันสองหกและหนึ่งเก้าเนาะค่ะเริ่มงวดนี้เป็นงวดแรกแอดหมาน้อยค่ะพี่น้องขามาเบิ่งเนาะสำหรับไพโรแนวทางแอดหมาน้อยเนาะค่ะข้างเทิงหนึ่งหนึ่งสี่ว่าสั่นพี่น้องยายไพ่ขยายให้จังสี่เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้านะคะสองตัวบนเน้นหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าอ่าล่องเออยายไพ่เด่นหนึ่งกับสี่นี่หว่าจื้อได้เนาะเด่นหนึ่งกับสี่สี่กับหนึ่งนะพี่น้องเนาะกระกระดับหนึ่งล่างจื้อได้แล้วมาเบิ่งค่ะเน้นหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่และสองห้าข้างล่างเน้นสองเก้าสองศูนย์สามเก้าและสามศูนย์นักนักแขนเน้นเน้นนักนักแขนแขนสองเก้าเก้าสองล่างกันบนบนกันล่างแสดงว่าสองตัวบนล่างเอามาได้เลยนะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของสิบบนนะคะหลักสิบบนสำหรับแนวทางของแอดหนูพีนะคะเพิ่นบอกว่าสิบบนงวดที่แล้วสองก็หามาหลักหน่วยพิษว่าสั่นเพิ่นว่างวดนี้หกกับเก้ามาเบิ่งว่าจะมาบ่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมังกรเมไลชุดเต็มเน้นห้าแปดหกแปดนะคะพี่น้องสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสัญจรกำแพงเพชรว่าสั้นเน้นห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าสำหรับแนวทางของอ่ามังกรไม่ไล่นะคะต่อไปเลยจ้าบนล่างนะคะสองตัวบนล่างสี่หก สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดและหกเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอาเบิ้งให้แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งธันวาขนมไทยว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของคนคนโคราชเนาะค่ะหนึ่งธันวาสองอ่าเก้าสองสามแปดสามเก้าเก้าสี่สี่หนึ่งและสี่สองกันสามหนึ่งรุ่นครับหนุ่มโคราชว่าสั่นต่อไปเลยจ้ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าฟันศูนย์ศูนย์มาแน่นอนไม่บนก็ล่างว่าสั่นผู้ลางคนก็บอกว่าศูนย์ดับผู้ลางคนก็เอาเอ็ดไตฟ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันแอดคมนะคะเพิ่นบอกว่า วิ่งบนล่างนะคะ เด่นหกตัวเดียวแขนๆเพิ่นบอกว่าหกสามกลับหัวคือเก้าสามสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะค่ะ อ่าบ้านไผ่เมืองพลนะคะบ้านไผ่เมืองพลบอกว่าแถวแรกเนาะค่ะ สี่หนึ่งเอ่อสี่สอง สี่สาม สี่หกและสี่เจ็ดแถวที่สอง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหกและห้าเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะบันมาเบิ่งค่ะแนวทางสูตรนี้นะคะอันใดเบิ่งให้แล้วยายไพ่บ่ได้ลบออกขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อนะคะอันนี้มาเบิ่งค่ะแอดฟังฟังเข้าฟังนะคะเอ่อฟังฟังเข้าฟังบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเลขเด่นงวดนี้เด่นแปดนะคะสองโตเพิ่นบอกว่าอ่าแปด แปดศูนย์ แปดหก แปดแปดเน้นแปดสองกับแปดสาม สามแปดสามสำหรับแนวทางของแอดฟังฟังเข้าฟังเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์พายแก้วเนาะเด่นบนเจ็ดกับสองวาซันพี่น้องค่ะห้าเจ็ดสองนะคะสองตัวก็คือเจ็ดสองกับสี่สามข้างล่างเด่นสี่กับสามเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์พายแก้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของยายผาเนาะยายผาบอกว่าเด่นล่างหาวาซันพี่น้องค่ะเพื่อนบอกว่าแขนแขนหาสองล่องสองหากันหาสามกับสามหานะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของยายผาเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้ว่าสันหนึ่งหนึ่งมาเบิงค่ะยายไพสิพาขยายเบิงเอ่องวดที่แล้วเขาสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิงค่ะงวดนี้เนาะพี่น้องค่ะเพื่อนบอกว่าสามสี่สอง สี่สองกับสามหนึ่งข้างล่างสี่สองกับสามหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดมานบเนาะไผมากกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอันเอ่อกอยใจเอเอทะเลใจนะคะเลขเด่นหลักร้อยเด่นหนึ่งกับสองหนึ่งสองเก้าท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า